เอาก็สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะวันนี้เราก็อยู่ใน Return to Toilet นะครับ ก็คือเป็น Toilet ยุคเก่านะ อ่าแล้วก็อีกสิบสามนาที ไม่ใช่สิบสามนาทีดิ อีกสิบสามชั่วโมงเขาจะอัปเดตนะ เมื่อกี้ผมพูดผิด ขออภัยด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้ก่อนนะว่ามันมีอะไร Titan Cinema Guy ไม่เอาดีกว่า ไม่สุ่มนะ โอ้ Merchant ก็จะมาอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะวันนี้ผมจะมาลอง Solo Nightmare นะครับ ด้วยห้าตัวนี้นะ จริงๆไม่ใช่ห้าหรอก ประมาณสี่ตัวนะครับ โดยผมจะใช้ Scientist มาปั๊มตังนะครับ แล้วก็ใช้นินจาต้นเกมนะ แล้วก็ใช้ Mech Camera ช่วยทำ damage นะครับ แล้วก็ใช้อัปเกรด Titan Camera Guy เนี่ยมามาเป็นตัว late game นะ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่าผมจะผ่านหรือเปล่า
Two thousand years later.
อ่าเริ่มแรกผมก็จะใช้ Plunger ต้นเกมก่อนนะ อันนี้เราก็วาง Scientist ไปแล้วกันนะ ต้นเกมมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรหรอก มั้ง อ่ะสองตัวนี้ปล่อยหลุดไปก็ได้นะ มันก็ไม่แพ้หรอก เดี๋ยวเราจะมากัน wave ห้า โอเค แล้วผมก็จะอัพ Plunger สองเลเวลพอนะ อ่าช่วงนี้ผมก็จะอัพตังค์แล้วกันนะ อัพตังค์ให้ได้สักเลเวลสี่ทั้งหมดอะนะ เออแต่ผมว่าผมต้องเริ่มวาง Mech Camera แล้ว เดี๋ยวตีบอส Toilet ไม่เข้านะ อ๋อเอาวางเบิ้ลเฉยเลย อ่ะ หลุดสองตัวก็ปล่อยไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสอัพ Mech Camera แล้วกัน โอเค อัพ Mech Camera Guy ตันเรียบร้อย โอเค จังหวะนี้ผมก็จะกลับไปอัพเงินนะ ผมจะไม่รีบวางไอ้ Titan Camera Guy แล้วกัน เพราะว่าถ้าวางไปถ้าไม่มีเงินอัพก็ศูนย์เปล่านะ ผมก็จะเอาเงินที่เหลือเนี่ยมาอัพตังค์พอ ถ้า damage มันขาดก็วาง Mech เพิ่มนะ โอเค ว่า รู้สึกว่าเราเราจะลืมอัพตัวนี้นะ โอเค อัพประมาณนี้แล้วกัน แล้วผมก็จะวาง อัปเกรดได้ได้คือร่างกายแล้วนะ วางมาช่วยทำ damage นั่นแหละ ผมว่าโซโล่ก็ไม่ยากหรอก ถ้าเราเข้าใจจริงๆนะ แต่ที่ผมเล่นอาจจะไม่ใช่ วิธีที่เร็วที่สุดนะ อาจจะมีวิธีที่เร็วกว่านี้นะ สำหรับผมผมเอาผ่านชัวร์ๆไง แต่ แต่ผมว่าอัปเกรดไททันคาเมล่ากายน่าจะ ได้ ประมาณนี้แหละ อาจจะมีตัวที่เร็วกว่านี้นะ อย่างเช่น ยู ที เอส อะไรเงี้ย เออ มีบางอย่างที่มันไม่เหมือนแบบจริงเลยนะ โดย ปืนตัวเนี้ยมันต้องยิงนะ แต่ว่าปืนตัวนี้มันไม่ยิงเฉยเลย กลับกันมาใช้แค่เลเซอร์นะ แล้ว ยู ที ซี ของแบบนี้มันไม่ติดเผาด้วย ไอ้วงเนี่ย วง เอ โอ อี มันเนี่ย โอเค ผมก็อัพ ยู ที ซี ได้เยอะแหละ แล้วก็วาง ยู ที ซี ได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวขอขายเบคคาเมล่าแล้วกัน เออไปแค่ตัวเดียวแล้วก็ไอ้นี่ไงกิจ กิจทอยเลตออกมาแล้ว กันได้ไหมเนี่ย ได้เนาะ โอเค เรียบร้อย การ Solo Nightmare ก็มีประมาณนี้แหละ แต่ผมใช้ ยู ที ซี ช่วยนะ แต่ถ้าใช้ Regen อย่างเดียวผมไม่รู้ว่ามันจะผ่านไหมมีกิจสองตัว ว้าว มันมีเยอะกว่านี้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็น สูงสุดก็สองตัวนะ เออ แต่แต่พอมาเล่นแบบนี้ผมก็รู้สึกชอบนะ อยู่ๆก็รู้สึกชอบกับแบบจริง แต่ผมไม่ได้ทำให้มาเล่นนะ คือ เพราะว่าแบบมันมีโอกาสโดน โดนสไตล์สูงมาก คือ ทุกอย่างมันแทบจะเหมือนแบบจริงไปหมดเลยนะ คือแบบเรียกได้ว่า ก๊อปเกรด เอ กันเลยทีเดียว ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันเคยโดน strike รอบนึงแล้ว เดี๋ยวรอบที่สองก็อาจจะตามมานะผม เออ สงสารคนที่เล่นรอบแรกอะนะ คือเขาเขาไม่ได้ตัวคืนด้วยแล้วตัวก็ หายไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปหน้า ล็อบบี้แล้วกันปะ
A few inches later.
การ Solo Nightmare ก็มีประมาณนี้แหละ คือมันอาจจะมีเซตที่เร็วกว่านี้นะ ส่วนตัวผมก็ทำได้แค่นี้แหละ คือลองเล่นมาหลายรอบแล้ว ทุกรอบผมก็จะจบแค่ เก้านาทีนะ อาจจะมีบางครั้งที่มันมีแปดนาทีอ่ะ มันแล้วแต่ดู เออ ก็มันอาจจะมีตัวที่เล่นเร็วกว่านี้นะ ส่วนตัวผมก็ทำได้แค่นี้แหละ หากมีใครอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยอะไรได้นะ แต่ขอสุภาพสุภาพนิดนึง นะก่อนไปเดี๋ยวเราเปิดกล่องพวกนี้หน่อยละกัน โอ้ เกลือ เกลือยันแบบ แบบปลอมแม่งเอ้ย โอ้โห อันนี้ก็เกลือนะ ขอเห็น Engineer สักครั้งไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ อยากเห็น Engineer แบบวิศวะโยธาอะไรเงี้ย ป๊าบ คือแบบ แสงอาทิตย์มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย เยอะมาก อ่ะเปิด โอ้ แสงอาทิตย์นี่เกลื่อนเลยนะเนี่ย ออกง่ายมาก ตัวตังเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าอยากให้เล่นต่อก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ เกือบลืมไปเลยนะ ไปแล้ว ไปแล้ว